สลามค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูมาก็จะมาแนะนำนะคะ สินค้าแบรนด์วิงไว้อีกแล้วนะคะ จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวรอรับชมค่ะ นี่เลย ติ๊กตัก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 แทนแทนแพนเซียคอลลาเจนนะคะ แพนเซียคอลลาเจนนะคะ มีสรรพคุณดังนี้นะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของดูแลผิวของเรานะคะ ให้ผิวของเรานะคะ อ่อนเยาว์ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องบำรุงของกระดูกด้วยนะคะ ข้อเข่านะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของบำรุงเส้นผมของเราให้แข็งแรงนะคะ มีสุขภาพเส้นผมที่แข็งแรง สุขภาพเส้นผมที่ดีนะคะ ไม่หลุดร่วงง่าย แล้วก็ดูแลในเรื่องของเล็บของเราด้วยนะคะ ให้เล็บของเรานะคะ แข็งแรงไม่หลุดไม่เปราะบางนะคะ หนึ่งกล่องหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ บรรจุสิบซองค่ะ